ครับวันนี้เราก็ จะมาทำเครื่องร่อนกันนะครับ โฟมอัด5มิลนะครับ5มิล นะครับ โฟมอัด3มิลนะครับ อันนี้5มิล นี่3มิลนะครับ นี่ต่อไป ไม้บันซ่านะครับ ไม่จำเป็นต้องไม้บันซ่าก็ได้เป็นไม้แขมก็ได้นะครับ ไม้เนื้ออ่อนนะครับที่ไม่ใช่ไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม้บรรทัดฟุตเหล็กนะครับ30 45 60ได้หมด คัตเตอร์นะครับเอาที่คมนะครับ ปากกาดินสอนะครับ กระดาษทรายไว้ขัดนะครับ เบอร์100 300กาวยูทูพอนะครับสีเขียวย้ำนะสีเขียว นะครับถ้าเป็นสีอื่นจะทำให้โฟมอัดละลาย ไปครับม้วนกาว OPP นะครับ และขาดไม่ได้ก็คือจะเป็นเทปกาวใยสับปะรดนะครับซึ่ง ผมพอดีผมไม่ได้มาด้วยนะครับแล้วก็จะใช้เท่าที่มีนะครับไปดูเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ทำการวัดแบ่งครึ่งนะครับโฟมอัด นะครับ โฟมอัดเราจะวัด25 มิลนะครับ25 เซนนะครับแบ่งครึ่ง50ลำตัวยาว50นะครับเราจะแบ่งครึ่ง25 เซนนะครับ ครับ25 เซนนะครับ มันก็แบ่งครึ่งนะครับ25เหมือนกันนี่ก็25นะครับตัวนี้เป็น เรียกว่าชายปีกหน้านะครับนี่ชายปีกหน้าอันนี้เรียกชายปีกหลัง นะครับ จะใช้สูตรยกปีก3ท่อนนะครับ จับปีกขว้างนะครับปาปีกเอานะครับ นะเรามาดูกันเลยนะครับ แบ่งครึ่งเสร็จแล้วเราก็ทำการวัดนะครับ วัดเข้ามา15 เซนนะครับ มาร์กไว้ครับ15 เซน ครับอันนี้ก็ วัดเข้ามา15 เซนนะครับหัวท้ายนะครับเวลาเราวัดนะครับเราต้องวัดหัวและท้าย นะครับเพื่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับ15 เซนมาร์กไว้ ครับแล้วก็ขีดไว้เลย จากนี้มานี่นะครับ15 เซนนะครับ ตอนนี้เราจะทำเป็นปีกแก้เอียงนะครับจับปีกปลานะครับส่วนนี้นะครับเราจะยกส่วนนี้ ส่วนที่เราว่างไว้ตรงนี้เราจะ ไม่ยกนะครับ หน้าตรงนะครับ นี่สังเกตนะครับโฟมอาจจะมี2ด้านนะครับ ด้านหยาบกับด้านละเอียดนะครับให้เอาด้านหยาบขึ้นด้านบนนะครับ เครื่องร่อนจะได้ไม่แตกนะครับอันนี้ละเอียดนะครับ ละเอียดนี้ด้านหยาบนะครับเห็นไหมครับเอาด้านหยาบไปขึ้นด้านบนนะครับ ได้แล้วแล้วก็ขีดเลยนะครับ15ครับ ตัวนี้ก็จะเหลือฝั่งละ10 เซนนะครับ10 เซนนะครับ10 เซน เห็นไหมครับ แบ่งครึ่ง25นะครับ แบ่งครึ่ง25คือตรงนี้ นี่ครับแบ่งครึ่ง25ปึ๊บ แบ่งครึ่ง25เสร็จแล้ววัดจากปลายปีกด้านขวาเข้ามา15 เซน ก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ วัดบนแล้วก็วัดล่างนะครับมันจะได้เสมอกันนะครับแล้วก็ค่อยขีดนะครับ มันก็จะได้ขนานกันตรงนี้ตรงนี้เราจะไม่ทำการยกนะครับ ครับตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็น15 เซนนะครับต่อไปเราจะทำการตัดนะครับ ตัดออกด้านข้าง3 เซนนะครับ วัดลงมาเลย เอาเป็น4 เซนแล้วกันนะครับ เราจะตัดออก4 เซนนะครับ4 เซนจากตัวนี้ นะครับบีแก้เอียงลงมานะครับ ตัวนี้4 เซนนะครับ4 เซนนะครับเราจะตัดทิ้งนะครับ เราจะไม่เอาไว้นะครับตัดทิ้งเลย นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ มาร์ค แล้วก็ วัดเฉียงลงมา ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดออก นะครับ ได้ที่แล้วปุ๊บ แล้วก็วัดลงมา 1.5 เซนนะครับเพื่อที่จะทำการขัด นะครับ วัดลงมา 1.5 นะครับทำการขัด 3 จุดนะครับ ปลายปีก ขอบ ตรงกลาง นะครับ ปั๊บ ได้แล้วแล้วก็ทำการขีดนะครับ ขีดมาร์กไว้ ส่วนที่เราจะขัดนะครับ ปั๊บ นี่เราไม่ตัดนะครับแต่เราจะขัดออกนะครับ ขัดให้มัน slope ไปด้านหน้านะครับ เพื่อสร้างแรงยกให้กับปีกเครื่องร่อนนะครับ ตอนนี้เราจะขัดนะครับ ขัดนะครับไม่ใช่ตัดนะครับขัดออก ครับเราจะขัดออก อย่างนี้ โอเค ส่วนนี้ตัดออกนะครับตัดออกเลย วัดมา4 เซนแล้วก็ตัดออกเลยนะครับ โดยยึดจาก 15 เซนนะครับอันนี้วัดเข้ามา15 เซนแล้วก็ตัดลง4 เซนนะครับ แล้วก็ วัดลง4 เซนแล้วก็ตัดออกนะครับ เดี๋ยวทำการตัดเลยนะครับ เวลาจับนะครับ เราจับให้ตั้งตรงนะครับ อย่าเอียงนะครับ เอียงเข้ามานะมือให้กางนิ้วออกนะครับอย่าใกล้จนเกินไปนะครับอันตราย เปิดให้พอดีนะครับ กึ่งข้อมือนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ก็ทำการตัดออกเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ ก็จะได้ปีกนะครับ ต่อไปเราจะทำการ วัดนะครับเพื่อที่จะขัดชายปีกหลังนะครับ ส่วนนี้เรียกว่าชายปีกหน้านะครับ อันนี้ฝั่งเรียกว่า ชายปีกหน้าด้านขวา นะครับด้านขวาเขียนไว้นะครับการลืม ขวาอันนี้คือซ้าย โอเค ตัวนี้เรียกว่าปีกแก้เอียงขวานะครับ ปีกแก้เอียงซ้าย นะครับแล้วก็จะทำการ วัดขึ้นมานะครับ วิธีแก้นะครับวิธีการวัดก็คือไม่ต้องวัดอะไรมากมายนะครับวัดลงมา ทำแบบนี้นะฮะ เห็นมุมที่เราวัดไว้ไหมครับ 1.5 เซน เราเล็งไว้เลยครับ เล็งมาหาจุดนี้ครับ มาหาจุดนี้ นี่ครับมาหาจุดนี้นะครับแล้วเราก็ทำการขีดนะครับ ขีดไว้เพื่อที่เราจะไม่ขัดนะครับ ส่วนนี้เราจะไม่ขัดนะครับ ส่วนนี้ไม่ขัด นะครับตัวนี้ไม่ขัด หรือขัดออกเบาๆนะครับ เพื่อให้เกิดตัวส่วนที่บนที่สุดนะครับ ให้มันเป็นนูนๆนะครับ เว้าขึ้นตัวนี้ก็เว้าลงนะครับข้างนี้ก็เว้า slope ลงมาข้างล่างนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าขัดไล่ลงมานะครับ ให้มัน slope ลงนะครับ ตอนนี้มันยัง ไม่ slope นะครับ ยังไม่ slope เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ให้พอดีมุมนะครับ แล้วขีดเลย พอดีมุมแล้วก็ขีดนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการ ตัด แบบนี้นะฮะ ลดอาการ ขัดลงนะครับ แล้วก็ หั่นเลยครับ หั่นเลย หั่นช่วย จะได้ไม่ต้องขัด ให้เป็นเม็ด โฟมนะครับลอยกระจุยกระจาย แบบนี้จะวางกับพื้นก็ได้นะครับ จะวางกับพื้นก็ได้นะครับ ถ้าไม่วางกับพื้นก็ใช้นิ้วชี้นะครับรองด้านล่างนะครับ นิ้วกลางรองอยู่ด้านหน้านะครับ นิ้วหัวแม่มือกดไว้นะครับ แล้วเอียง กึ่งมือนิดหน่อยนะครับ ตึงมือนิดหน่อยนะครับ กันมัน เฉือนเอา โฟมอัดนะครับ จะให้เสียหายนะครับ โอเค แล้วก็เผื่อขัดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เราจะขัดแต่น้อยนะครับ สวยงามเลย ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลย เฉือนออกนะครับ เพื่อลด การขัดนะครับ เราจะได้ขัดแต่น้อยนะครับ ตึงข้อมือไว้นะครับ ทำ2นิ้วลิโพนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจาก การเฉือนนะครับ เวลาเฉือนเราอย่าเฉือนตรงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้อันตรายนะครับ เห็นไหมครับ มันดันยากให้เฉียงๆนะครับ เฉียงมีดสักหน่อยนะครับ30 องศา นะครับ แล้วก็ดูว่ามันกินเนื้อโฟมเข้าไปเยอะไหม นะครับ ถ้ามันเยอะแล้วก็ บิดนะครับ บิด บังคับให้มันกินน้อยลง นะครับ แล้วก็เฉือนอีกรอบ2รอบ3จนกว่าที่เราจะ พอใจนะครับ แล้วเราค่อยไปขัด นะครับ จนกว่า ได้ตามที่เราต้องการ ให้มันสโลปลง นะครับ ทำการขัดเลย มีดต้องคมด้วยนะครับ ตัวมีดต้องคมด้วย ถ้าใบมีดไม่คมนี้ เดี๋ยวจะ ทำให้เนื้อโฟมอัดเกิดความเสียหาย แล้วก็เกิดอันตรายกับผู้ใช้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนนักเรียนที่ไม่สามารถเฉือนได้ก็ขัดธรรมดานะครับ ก็หาพื้นที่ที่มันลาดเอียงนะครับ ทำการขัดนะครับ นี่สำหรับต้องใช้ความชำนาญนะครับ ต้องการฝึก ต้องฝึกสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปขัดต่อนะครับ นี่คือกรีดออกมาแล้ว เห็นไหมฮะ มันก็จะลด ภาระในการขัดของเราลง นะครับ ต่อไปเราจะทำแผ่นหางระดับ กับแผ่นหางดิ่งนะครับ อีกครั้งนะครับ ปีกเราจะกว้าง 10 นะครับ ยาว 50 นะครับ ทำปีกแก้เอียง 15 หน่อย ต่อไปเราจะทำแผ่นหางระดับกับแผ่นหางดิ่งโดยใช้ โฟมอัด3 มิลนะครับ ใช้โฟมอัด3 มิลในการทำ นะครับ ส่วนลืมบอกนะครับ ไม้บันซ่านะครับลำตัวยาวเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเท่ากันกับตัวปีกเลยนะครับ ปีกยาว 50 ไม้บันซ่าต้องยาว 50 นะครับ กว้าง ทำปีกแก้เอียงก่อนนะครับ ทำแผ่นหางเสือก่อนแล้วกันนะครับ แผ่นหางเสือนี้ผมจะให้กว้าง 8 นะครับ ขออภัยครับ ยาว 8 นะครับ ยาว 8 เอาเป็นกว้าง 10 แล้วกัน ลองดู เอาเป็น ยาว 10 สูง 5 นะครับ ยาว 10 สูง 5ยาว 10 สูง 5 นะครับ 10 นี้เราก็แบ่งออกนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งอยู่ที่ 5 ใช่ไหมครับ แบ่งครึ่งมา 5 แบ่งครึ่ง 5 นะครับ เร็วสักหน่อยนะครับ มีเสียงเพลงด้วย อันนี้กว้างอยู่ที่ 5 เซนนะครับ แล้วก็ด้านยาว 10 เซนนะครับ 10 เซน แบ่งครึ่งอย่างละ5นะครับ เสร็จแล้วเราจะตัดออกนะครับทำการตัดออกนะครับ2เซนนะครับฝั่งละ2เซน ฝั่งละ2เซนตัดออกนะครับ ตัดจากตรงกลางมานะครับ โอเค แบบนี้ แบบนี้นะครับ เราจะตั้งแบบนี้ลักษณะของปีกของเขาจะตั้งอยู่แบบนี้ นะครับ เป็นหางดิ่งนะครับ เป็นหางดิ่ง อันนี้หางเสือหรือว่าแผ่นหางดิ่ง นะครับ หางเสือนะครับ ยาว10นะครับกว้าง5นะครับกว้าง5ตัดออก2เซนนะครับแบ่งครึ่ง5นะครับ แล้วก็ เฉือนนิดหน่อยนะครับ เฉือนด้านข้างออกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ ง่ายต่อการขัดนะครับเฉือนออกนิดหน่อย นะครับเพื่อเพิ่มแรงยกนะครับ ได้แล้วนะครับแผ่นหางดิ่งนะครับ ลำตัว นะครับ ต่อไปจะเป็นแผ่นหางระดับนะครับแผ่นหางระดับนี่ เราจะเอากว้าง14เซน นะครับ แผ่นหางระดับจะกว้าง จะยาว14เซนนะครับยาว14เซนแบ่งครึ่ง7เซนนะครับ แบ่งครึ่งไว้เลยนะครับ ครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ กว้าง เอากว้าง5แล้วกันนะครับ กว้าง5นะครับ กว้าง5เซนเหมือนกันกับแผ่นหางเสือนะครับ แผ่นหางระดับเหมือนกันเลยกว้าง5นะครับจากนี่มานี่ นะครับ นี่มานี่ยาว14เซนนะครับ แบ่งครึ่งก็7เซนนะครับแบ่งครึ่งก็7เซนนะครับ ความกว้างนะครับ ก็5เซนนะครับ ตัดออกเหมือนเดิมนะครับตัดออก2เซนเหมือนกันนะครับ ตัดออก2เซนเหมือนกัน นะครับตัดออก2เซน โอเค นะครับ ตัดออก2เซนโอเค เรียบร้อย ก็จะได้แผ่นหาง ระดับนะครับ แผ่นหางระดับ ยาว14นะครับกว้าง5นะครับตัดออก2เซนนะครับนี่เป็นแผ่นหางดิ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้ แผ่นหางระดับวางไว้หน้าแผ่นหางดิ่งวางไว้หลังนะครับ <coughs> แล้วก็ทำการเฉือนเหมือนเดิม เฉือนออกนิดหน่อย ปึ๊บ โอเค ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ปีกแบบนี้นะครับวาง ปึ๊บ ตั้งไม้ขึ้นนะครับ แผ่นหางระดับก็อยู่ด้านล่าง ปึ๊บแบบนี้นะครับ ส่วนแผ่นหางดิ่งก็จะให้ตั้งขึ้นแบบนี้ โอเคนะครับพอจะเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำแกนตั้งปีกนะครับเพื่อเพิ่มมุมยกปีกนะครับเวลาปะทะอากาศนะครับแล้วก็จะทำการ วัดนะครับ เอา 1.5 เซนนะครับ ด้านหน้ายาว 1.5 นะครับ 1.5 นะครับ ด้านหลังนะครับจะยาว 1.2 นะครับ 1.2 ก็ประมาณนี้ โอเคเลย ก็ทำการตัดต้องตัดตรงๆนะครับตรงนี้มีผลต่อการตั้ง เครื่องร่อนด้วยนะครับถ้าตัดเอียงนะครับก็ทำให้เครื่องร่อนเอียงด้วยนะครับ จะมีผลตอนบังคับนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ พอดีเลย แบบนี้นะครับ 1.5 1.2 นะครับ อยู่แบบนี้ แบบนี้ นะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการขัดนะครับ